เก็บความน่ารักที่หน้าแมคโคร ฝาก ทุกคนครับผมตอนนี้เหลืออยู่แค่เสือเหลือสามตรงนี้นะครับที่น้องๆเคยเล่นอยู่เจ็ดตัวนะฮะ ตอนนี้เหลือสามครับผม
โอ้ตายตายมากี้
มาไอ้รถเร็วมาอยู่วันนี้ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ไปหลังรถเลย
โซน มาเร็วลุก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  อ๋อ
ใจเย็นๆเอาใจเย็นๆ
ลากกันแล้วลากกันแล้ว มาเออเนี่ยแม่แหละ แม่ปั้นนะ อ่ะเร็ว เดี๋ยวไปซื้อของละ ขึ้นรถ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  ตัว
ขึ้นเลยตั้งขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยเออไอ้ขึ้นเลย เกือบล่วงนะ อย่างนิ่งนะอย่างนิ่งนะ นี่รถรอเด้อเฮ้ยปิดแล้วนี่เอ๊ะ เอ๊ะเพิ่ม อ่ะนี่อ่ะจะไปใครจะซื้อ
เจ้าอยู่กับหมา
เออเอาต่อ <laughs> หาทางเลือกดีจังไปเลย
เอาอะไรบ้างวะ
ห้านาทีเอาหนาวข้าวอยู่จริงๆ
ไปมีเงินอยู่หรอก
มาคืออะไร
เนาะ ไปให้ร้อยน้อยไปซื้ออะไรเอาเขามาขายไอ้หมาให้สองตัว ไงลูก
เอาเนี่ย มีป่าหมาก่อนเลย มีป่าหมาก่อนเลย
อะไร ไม่ไหวทำไม
สั่งไว้แล้วแมนบอกปลานะ กี่ตัว
ตัวเดียว
ไม่มาหมาแล้ว
ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป เร็วเร็วเร็ว ขึ้นมา หันหน้านี้หน่อยเร็ว อยู่นี่แหละ เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ไอ้ปั้น เป็นไรเป็นไร เป็นไร เป็นไร <laughs> ลงไม่ได้หรอกเธอน่ะ ทางอย่างนี้แหละ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นอนอยู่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  เออนอนอยู่นี่แหละ มากี้ ไปกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ทางอะไรคะหืม ก็อยู่นี่แหละตาก็อยู่นี่เขาก็อยู่นี่ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ เฮ้ยเธอลงไม่ได้หรอกโอเคเธอลงมา เธอลงไม่เป็นหรอกเธอหน่อยอยู่นี่แหละ ร้อนเหรอ ฮะ เขาอยู่นี่แหละได้น้ำกินไปโอเค